ควายมันเชิงคึกๆนะครับยังไง พี่
ครับ
ควายมันคึกๆดิ
มันคึกแล้วมันบ่ได้พ่อตัวเมียเที่ยวครับ
โอ้ มันคึกไม่พ่อตัวเมียดิ
ครับ
ทำไมไม่พ่อตัวเมีย
อ่ะ
ไม่หายมันเหรอ ไม่หายมันเหรอนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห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 พี่อย่าปล่อยมันพี่ พี่พี่ โอ้ โอ้โอ้โอ้ควายมันคึกพี่น้องไม่พ่อตัวเมียโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ นานๆเห็นคึกสักทีนะพี่เนาะ ป๊าด โอ้คักอีหลีเนาะ แล้วราคาควายตัวนี้เป็นไงพี่ตัวนี้
จะแล้วแต่ตัวครับ
อย่างตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ย
อันไฮล้านก็ขายครับ
<laughs> มันคึกขนาดนี้ล้านนึงก็ขายแล้วเอาพี่น้องเอ้ย <laughs> ควายคึกราคาล้านพี่น้องโอ้โห โอ้ขึ้นไปแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้บักใหญ่ <laughs> ควายคึก